วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวสกุชชี่ที่เป็นผลไม้ของน้องนะคะ เราต้องรีบรีวิวหน่อยนะเพราะว่าน้องอยู่ข้างนอกนะคะเราก็เอาเองมาเล่นนะคะเดี๋ยวเรามาดูชิ้นแรกกันเลย ชิ้นแรกนะคะ ก็จะเป็นกล้วยค่ะ ต่อไปเป็นส้มนะคะ ต่อไปจะเป็นสตรอเบอรี่ของเอริกนะคะ สโลมาก น้อง น้อง ไม่นะคะแล้วก็ถ้ามากินเสร็จแล้วนะคะ เราก็ต้อง
หัวเราะอะไรเหรอหัวเราะอะไร หัวเราะอะไร
ยกกล้องเลยสิ
หัวเราะอะไร
หัวเราะนี่เลยนะเสียงดัง
หัวเราะอะไร
พี่ลง YouTube นะ
เอาตามใจมาเลย ช่างหัวมาเลยใครจะไปสน
นะคะแล้วก็ เฮ้นี่น้องเหรอ เล่นสกุชชี่ไหมอ่ะ โอเควันนี้นะคะแล้วก็
ออกไปนอนเลยไปนอนเลยไปแต่ละคนไป
วันนี้นะคะเราก็จะขอตัว ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย